有限なる来
วู้ lakoi Play สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยก็มาพบกับซีรีส์แชร์วิธีปั้นตัวละครต่างๆ ของ lakoi Play นะครับผม โดยที่วันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว 5 ดาวกลุ่มหลุดเรทตัวแรกในช่องเลยนะครับ หลังจากรู้ตัวว่าไม่ได้ทำกลุ่มนี้เลยนะครับ มีแบบดีลุกเมื่อนานมาแล้ว ซึ่งก็ไม่อยากจะนับเท่าไหร่นะเพราะว่านานมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอเริ่มต้นด้วยตัวนี้เลยนะครับ JEAN นะฮะ เนื่องจากว่าเป็นตัว 5 ดาวหลุดเรทที่ผมใช้บ่อยที่สุดเลยก็ว่าได้ในช่วงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมปั้น JEAN ยังไง แล้วก็จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเนี่ยได้ไปปั้นกันนะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่บอกไปคือตัว 5 ดาวหลุดเรทในเกมนี้เนี่ยซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือดีลุก JEAN เคอร์ฉิง โมนาแล้วก็ฉีฉีนะครับ ตัวที่ค่อนข้างถือว่ามีประโยชน์แล้วก็อยู่ในทีมที่ใช้คำว่าติด meta Abyss ในปัจจุบันคือมันค่อนข้างเก่งมากนะ ก็คือ JEAN กับโมนา2ตัวนี้นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาดูที่ JEAN กันก่อนนะครับ ก็เป็นตัวละครธาตุลมที่ถือดาบเล็กนะครับ เป็นอะไรนะรักษาการผู้บัญชาการของกองอัศวินแห่งเมืองมอนเซตนะครับผมก็มีบทบาทตั้งแต่ช่วงเกมเริ่มเลยนะฮะก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยก็น่าจะรู้จักกับตัวละครตัวนี้แล้วนะเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่เธอมาเดินทางผจญภัยไปกับตัวละครเอกของเราด้วยนะครับ ก็สกิล Elemental Skill กับ Burst นะครับก็ค่อนข้างง่ายมากนะครับ E เนี่ยก็แค่แทงดาบไปอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับโดยที่จะทำ damage ลมตามเลเวลของ talent นะครับ สกิลนี้นะ Gale Blade นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์กิมมิกนิดหน่อยก็คือถ้าเรากด E ค้างเนี่ยสามารถดูดมอนเข้ามาได้ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ damage แรงขึ้นแต่อย่างใดนะก็คือแค่ดูดเข้ามา แต่ถามว่ากด E แบบกดไปเลยกดค้างเนี่ยมันความแรงต่างกันไหมคือเท่ากันนะเนี่ยถ้ากดค้างมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราสามารถปรับทิศทางได้นะครับ โดยที่ไอตัวมอนเนี่ยจะโดนดูดมาหน้าเรานั่นเองนะครับ ถึงสกิลเนี่ยมันจะดูธรรมดามากนะครับ แต่มันก็มีความสนุกเนื่องจากว่ามันเป็นสกิลที่โยนมอนไปได้ระยะไกลมาก น่าจะที่สุดในเกมนี้แล้วแหละ เพราะว่าเป็นตัวเดียวที่ทำให้มอนเนี่ยโดน damage ที่หล่นจากที่สูงหรือ fall damage ได้ เพียงแค่ทุ่มมอนขึ้นไปข้างบนให้มันลอยไปสูงๆนะครับ ลงมาเนี่ยก็จะมี damage เพิ่มเติมโบนัสตรงนั้นด้วย นั่นก็คือสกิล E นะครับ ทีนี้สกิล Q เป็นยังไง สกิล Q ก็จะพอกดปุ๊บเนี่ย มันจะสร้างพื้นที่ลมมารอบตัวเรานะครับ แล้วก็ฮิวเพื่อนทั้งทีมด้วยนะ อันนี้เป็นหนึ่งในสกิล heal ที่ดีที่สุดในเกมเลยนะครับ คือ heal เพื่อนทั้งทีมปุ๊บสร้างพื้นที่ลม แล้วก็ heal ตัวละครที่อยู่ในนั้นนะแบบต่อเนื่องเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะทำ damage ศัตรูทันทีนะครับ และทำ damage ศัตรูตอนที่เข้าวงและออกวงด้วยนะครับ ถึงมันจะไม่ได้แบบบังคับง่ายขนาดนั้นนะ เอาจริงคิดซะว่าทำ damage ครั้งเดียวก็ได้นะครับเนี่ย คือศัตรูเนี่ยต้องวิ่งทะลุมาหรือวิ่งออกไปนะครับถึงจะโดน damage อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นสกิลนี้เนี่ยหลักๆก็คือจะใช้ในการ heal เป็นหลักเลยนะสำหรับ Dandelion Breeze นะครับ
私に答えるのだ。
แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมอีกตามแบบกลุ่มดาวที่ปลดด้วยนะครับ ก็จะมีแบบหลากหลายเอฟเฟกต์เหมือนกันสำหรับสกิลนี้นะ เอาเป็นว่าหลักๆ คือทำ damage แล้วก็ heal ก็จะประมาณนี้นะเวลาใช้นะครับ
剣に誓う。
ไปเยี่ยงเข้าไปเนี่ยก็จะมีเนี่ยสนามลมขึ้นมา skill นี้เนี่ยจะทำการ เหมือนมันจะแปะธาตุลมให้ตัวเราเองเนี่ยตลอดเวลาด้วยทำให้เวลาเราโดน debuff อะไรที่แบบติดธาตุอ่ะมันจะ cleanse ได้หรือว่าถอดธาตุจากตัวละครของเราเนี่ยออกได้นะครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่ combo แบบแปลกๆที่ผมก็เพิ่งรู้มาไม่นานนี้ก็คือแบบเบนเน็ตกับ Jean combo กันอะไรเงี้ย ก็คือเบนเน็ตเนี่ยมันคล้ายๆกันแต่มันแปะธาตุไฟใส่ตัวเรา ไอ้ burst Jean เนี่ยมันแปะธาตุลม ทีนี้พอกดพร้อมกันเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันกระจายไฟแบบได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ทีนี้มาดูวิธีปั้นกันต่ออ่ะหลังจากเห็น skill กันไปแล้วนะครับ ก็การอัพ talent เนี่ยอ่ะให้ดูพรสวรรค์ก่อนเลยแล้วกันไหนๆพูดถึงแล้ว ไอโจมตีธรรมดาเนี่ยไม่ต้องอัพเยอะก็ได้นะครับ บทบาทของ Jean เนี่ยก็จะเป็นตัว support นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่ามันมี heal นะฮะ แล้วก็อาจจะเล่นเป็นแบบตัว เหมือนปั้นไปทาง damage ได้นิดนิดหน่อย เนื่องจากว่า skill E เนี่ยมันก็แรงใช้ได้เหมือนกันเนาะก็พอได้แต่ถึงว่ามันจะไม่ได้แบบ ต้องเป็นตัว damage อะไรเงี้ยคือเอาจริงมันเป็นตัวละคร type ที่ผมใช้คำว่าปั้นอะไรก็ได้ ไม่ได้ปั้นยากมากนะครับ แล้วก็จะมี passive ที่เวลาตีธรรมดาเนี่ย heal เพื่อนได้ด้วย ไม่ค่อยใช้นะคือช่วงแรกๆอ่ะช่วงเกมเปิดใหม่ๆอ่ะ passive นี้ดูดีมากนะ มันคล้ายๆแบบชีฉีเลยอ่ะคือ Jean กับชีฉีเป็นแบบโอ้โหเป็น top ตัว heal อ่ะออกมายืนตีตีตีเพื่อนเต็มหมดอย่างเงี้ย มันช่วยตอนแบบสำรวจกับช่วยตอนต้นเกมอะไรเงี้ยมากกว่านะครับ แล้วก็มี Energy Recharge เวลากด burst 20%ด้วยนะครับ ก็นั่นแหละทำให้กด burst ได้บ่อย ซึ่งก็ดีนะ เป็นอะไรอะพรสวรรค์ที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับผม เนื่องจาก Jean เนี่ยเป็นตัวละครแนวนี้เพราะฉะนั้นถามว่าอาวุธใช้อะไร คือสำหรับผมเนี่ย Jean เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่ใช้อาวุธแทบจะใช้อะไรก็ได้นะที่ไม่ได้เป็นอาวุธสาย damage จ๋าๆ เป็นอาวุธสายกลางๆ สายแบบ sup ๆหน่อยเนี่ย Jean ใช้ได้หมดนะครับ อย่างเช่นปัจจุบันนี้เนี่ย ID ผมเนี่ยผมเปลี่ยนดาบเนี่ยจากเบเนตมาให้ Jean ใส่แทนนะครับ ดาบนี้เนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยอยากพูดถึงเยอะเพราะว่า ID ใหม่ๆเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ มันนานเกินไปแล้วโบราณมากไปแล้ว แต่ดาบนี้เนี่ยมันบวก damage ธาตุ32%เลยนะครับ แล้วก็บวกไม่ใช่บวก damage ธาตุบวก damage skill ธาตุแล้วก็บวก crit rate skill ธาตุ12%ก็เลยเป็น Jean สาย E แรงนั่นเองนะ <laughs> ง่ายๆนะ skill E แรงแล้วสะใจดีนะก็เลยใช้ดาบนี้ แล้วมันได้ Energy Recharge ด้วยนะก็เลย burst ได้บ่อยนะ ถามว่าแล้วถ้าไม่มีดาบนี้ล่ะ ก็เฟลเนียซอสนี่ก็เป็นตัวเลือกต้นๆนะครับ แฟชั่นดีด้วยนะ แล้วก็เราสามารถปั้น crit rate ได้อยู่แล้วใน Jean ใช่ไหม แล้วก็ได้ Energy เพิ่มด้วยนะอเมโนมาเนี่ยก็ดีมากๆอีกอันหนึงเพราะว่า Jean เนี่ยไอ heal จาก burst เนี่ย อันเนี้ยครับ มัน heal แรงตาม attack นะ คือตัว heal บางตัวเนี่ยมัน heal แรงตามเลือดอย่างเช่นแบบบาบาร่าหรือโคโคมิเงี้ย แต่ว่า Jean เนี่ย heal แรงตาม attack เพราะฉะนั้นดาบไอเนี้ยที่บวก attack เปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ทำให้ Jean heal แรงขึ้นไปด้วย แล้วก็หลังจากไล่ skill ธาตุเนี่ยมันก็จะได้ไอเมล็ดพันธุ์มา ซึ่งทำให้ burst มาเร็วขึ้นเนื่องจากได้พลังงานคืนนั่นเองนะครับ แล้วก็เนี่ยมันใช้ได้หมดเลยเนี่ยดาบกาชาหลุดมา The Fruit เนี่ยก็ มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันใช้แก้ขัดได้นะครับเนี่ยอันนี้ก็ใช้ อันนี้ก็ไม่ได้ดีเหมือนกันนะก็ใช้แก้ขัดได้ คือมันใช้แก้ขัดได้ทุกอย่างอะแต่ถ้าถามผมดีที่สุดก็คืออันนี้ แล้วก็อันนี้ผมเฉยๆนะเพราะมัน base attack มันน้อยไปหน่อย แล้ว cooldown ของ skill ธาตุ Jean มันน้อยอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอันเนี้ยก็ไปใส่ให้ซิงชิลดีกว่า ก็เป็นอันนี้กับอันนี้แล้วกันสองอันนี้นะครับหลักๆนะครับ แล้วก็ดาบดำผมก็เคยเห็นคนใช้อยู่นะ ก็บวก crit rate นะก็ใช้ได้ The Fruit ใช้ได้ แล้วก็ถ้าดาบ 5 ดาวเนี่ย ดาบ 5 ดาวที่ผมคิดว่าดีมากๆ ก็คือไอ้ Skyward Blade นะครับที่บวก Energy Recharge นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นอะไรนะ Aquila Favonia ที่บวก damage กายภาพอ่ะ อันนั้นน่ะก็ไม่ได้แบบเหมาะที่สุดถ้าจะเอา Jean ไปเล่นเป็น sup แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เช่นกันนะ ใช้ได้หมดเลย หมดเลยอยากใส่อะไรก็ใส่นะ ส่วน Artifact เนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับทีมที่เราเอา Jean ไปเล่นด้วย หลักๆเนี่ยผมก็จะมีแนวทาง 3 แนวแล้วกัน เอาแบบให้เข้าใจง่ายๆนะ แนวแรกคือเป็นสาย damage แรงที่สุดก็คือเป็น 2 ลม2 Attack แบบนี้แบบที่ผมปั้นอยู่แบบนี้ แบบนี้เนี่ยจะใช้ต่อเมื่อเล่นกับทีมลมเป็นหลักนะครับ ทีมลมหรือทีมหินนะครับ อย่างเช่น Jean ตอนเนี้ย ผมพูดไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะ ผมพูด artifact กับการจัดทีมพร้อมกันไปเลยแล้วกัน ตี้แรกที่ Jean เล่นแล้วแบบเป็นตี้ที่เก่งมากแล้วแบบอยู่ใน meta ที่ค่อนข้างฮิตมาถึงปัจจุบันก็คือตี้เซียวโดนะครับก็เป็นเซียวอาเบโด zhongli Jean จุดประสงค์ของ Jean ในตี้นี้เนี่ยก็คือเติมพลังงานให้เซียวและเป็นตัว heal ด้วยนะเป็นตัวที่เล่นคู่กับเซียวได้ดีมากๆนะครับ Jean นะ ก็ประมาณนี้แล้วเนื่องจากว่าตี้นี้เนี่ยสังเกตว่ามันไม่ได้มีธาตุอื่น มันไม่ได้มีไฟน้ำน้ำแข็งสายฟ้าอะไรเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องใช้สี่ลมเพื่อลดต้านธาตุเราก็เลยใช้อันนี้แทนเพื่อดึง damage ของ Jean ให้แรงที่สุดนะครับ ก็คือ 2 ลม2 Attack นะครับ แล้วก็ผมก็เหมือนปั้นเหมือนตัว damage ไปเลยอะ crit rate ประมาณ 40 crit damage 140 กว่า ถามว่าทำไม crit damage ล้นจัง เพราะว่าไอตัวอาวุธเนี่ยบวก elemental skill ได้อีก 12% crit rate นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น 50 140 ซึ่งเอาจริงมันก็ล้นอยู่ดีแต่ไม่เป็นไรผมชอบ <laughs> ชอบเวลามันจิ้มแรงๆ 20,000อะไรเงี้ยสะใจดีนะครับ อันนี้เป็น way แรกนะ แล้วก็ way ที่ 2 อันนี้ผมพูดถึงเวลาเอา Jean มาเล่นกับตัวลมก่อนนะ ก็คือ Jean กับเซียวอะไรเงี้ย แบบที่ 2 คือใช้เป็น Noblesse นะครับสำหรับใครที่อยากจะแบบ buff เซียวให้เต็มที่หรือแบบไม่ต้องอยากเห็น Jean แรงมากแต่อยากให้ Jean เป็นแบบเหมือนอารมณ์ full support ไปเลยอะ ก็คือเราจะใส่เป็นเซต Noblesse นะถามว่าเซต Noblesse คือเซตไหนก็คือเซตที่เบนเน็ตใส่เนี่ยก็ Jean ก็ใส่ได้ Elemental Burst แรงขึ้นดีไหมก็โอเค แต่ไม่ได้เน้น แต่นี่ครับ เราก็จะเอาเอฟเฟกต์4ชิ้นแทนคือการใช้ burst เพิ่ม attack เพื่อน 20% 12 วิ ถ้าเป็น Jean ตี้แบบเล่นกับเซียวเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่มีเบนเน็ตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการใส่ Noblesse เข้ามาเนี่ยก็เลยทำให้ Jean สามารถ buff ตัวที่เหลือได้ด้วยนะ buff attack เปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่ใช้ได้นะครับ แล้วก็เซตสุดท้ายที่ Jean ใช้ได้แน่นอนก็คือเซต4ลมนั่นเอง เซต4ลมคือเซตนี้ ซึ่งการจัดตี้เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง การจัดตี้เนี่ยมี2แบบก็คือเล่นกับเซียวกับเล่นกับตัวอื่นผมแบ่งง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วกัน ถ้าเล่นกับเซียวเนี่ยก็ใส่ไม่2ลม2โจมตีหรือไม่ก็เป็น4 Noblesse ไปเลยเพื่อ buff เซียวเนาะเพราะเราไม่ได้เล่นธาตุอื่นอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเราเล่น Jean กับตัวอื่น ซึ่งอันนี้คือข้อดีของ Jean ครับ Jean เนี่ยรับบทบาทตัว heal ได้เรียกได้ว่าแบบทุกตี้เลย แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันเนื่องจากความที่ว่ามัน heal ดีก็จริงแต่ว่ามันไม่เก่งเท่าเบเน็ตอะต้องยอมรับตรงนี้คือเบเน็ตอะมันมี buff ด้วย แล้วมัน heal ได้ด้วย ซึ่ง สิ่งที่เบเน็ตด้อยกว่า Jean คือเบเน็ต heal ทั้งตี้พร้อมกันไม่ได้เบเน็ต heal ได้เฉพาะตัวที่อยู่ในสนาม แต่สิ่งที่ Jean ทำไม่ได้คือ buff attack แบบรุนแรง ซึ่งนั่นอะทำให้เบเน็ตดีกว่านะคือเบเน็ตเก่งกว่า Jean นะอันนี้คือความจริงนะในส่วนใหญ่แล้วกันนะในตี้ส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้ ในตี้ที่เราอยากจะเล่นแบบเหมือนอย่างเช่นตัวอย่างนะ เคยเห็นคนเล่นตี้นี้
私がお前を勝利に導こう。
เป็น 3 สายฟ้า แล้วก็1 Jean
準備は万端だ。
ประมาณนี้เนี่ยตี้นี้โหดนะ ถามว่าอ้าวแล้วตรงนี้เป็นเบนเน็ตได้ไหม ถ้าไม่เล่น Jean เล่นเป็นเบนเน็ตได้ไหมคำตอบคือได้ แต่ว่า เดี๋ยวนะเบนเน็ตอยู่ไหนอ่ะเนี่ยถ้าเป็นเบนเน็ตนะถามว่ามันดูโหดไหม มันก็ดูโหดนะ <laughs> มันก็ดูโหดนะใช่ไหมแต่ Jean ได้ไหมคือมันได้เหมือนกันนะมันเหมือนเป็นตัวแทนนั่นแหละ
準備は万端だ。
แล้วเราก็สามารถเอาเบนเน็ตไปเล่นกับตี้อื่นที่อาจจะใช้เบนเน็ตได้ดีกว่าได้ อย่างเช่น ถ้าจะเอาเบนเน็ตมาเล่นกับสามสายฟ้าเนี่ย เอาเบนเน็ตไปคู่กับ xiangling ในแบบในตี้ที่มันมี xiangling ด้วยดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้าเป็น ID ใหม่ๆเนี่ย จัดทีมอะไรก็ตามเนี่ยเอา Jean ลงไว้สล็อตท้ายสุดได้ทุกตี้เลยนะ อย่างเงี้ยยกตัวอย่างตี้สายฟ้าใช่ไหมแล้วถ้าเป็น สมมุติเป็นฮูเต๋าอะไรเงี้ยอ่ะ
見る目ある。
ฮูเต๋าก็เล่นได้ถึงฮูเต๋าจะไม่ได้อยากได้ตัวฮิวก็ตามแต่ว่ามันก็เนี่ยฮูเต๋าซิงชิว
雨だれ石をもうがつ。
แล้วก็ อะไรอะซูโครจีนเงี้ยผมสมมุตินะก็ได้คือตัวอะไรก็ได้อะตัวอะไรก็ได้
私頑張る。
ganyu
指令をお出しください。
ganyu ซิงชิว zhongli Jean อย่างเงี้ยก็เล่นได้แล้วก็
いいだろう。
คือผมกำลังจะสื่อว่าแบบ
食材は全部持ったよ。
จัดตี้มั่วก็จัดได้อะถ้ามี Jean อยู่ในไอเดียนะ เป็นตัวที่ปั้นไว้ก็ไม่ได้เสียหายขนาดนั้นถึงมันจะไม่ได้แบบเก่งมากแต่ว่าถ้ามันมี meta ที่มันต้องเอาตัว
雨だれ石をもうがつ。
heal มาเล่นอ่ะ Jean ก็จะใช้ได้ตลอดนะ เล่นเป็นแบบ2ลมปิดท้ายแบบเนี้ย
いざ参ろう。
ก็ได้ตี้นี้ก็โหดนะเป็นแบบ2ลม2ลมเนี่ยมันทำให้ มันทำให้เนี่ย move speed เพิ่มแล้วก็ cooldown skill สั้นลง 5% นะ มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกผมชอบเอามาใช้วิ่งเล่นสำรวจ map มากกว่า แต่ช่วงที่เกมเปิดใหม่ๆนะสองลมนี่ก็ฮิตอยู่นะ ช่วงที่เกมเปิดใหม่ๆมันจะมีตี้เนี่ยเวนติ JEAN แล้วก็ตัวอะไรก็ได้อีก2ตัว
待たせちゃった？
แล้วมันก็จะเป็นตี้แบบเหมือนกด burst ได้รัวๆมันก็เป็น concept เดียวกับทุกวันนี้แหละ อะไรอย่างนี้ สายฟ้าก็ยังมีฟิชเชอร์อีกที่เล่นได้นะฟิชเชอร์ไปโถ
あんたを信じるよ。
JEAN แล้วก็ซิงชิวบาบาบาอะไรเงี้ย
雨だれ石をもうがつ。
แต่จะว่าไปซูโครสก็ลงตรงนี้ดีกว่า <laughs> เอาว่าอยากใส่ตัวไหนก็ใส่นะถ้าไม่ได้มีตี้เซียว ถามว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผมใช้ JEAN ตอนไหนบ้างผมใช้แค่ผมย้ำนะ ผมใช้แค่กับตี้นี้แหละนะตี้เซียวโดนี่แหละ แล้วก็จะมี zhongli JEAN นะซึ่งเป็นตี้ที่เก่งแล้วก็สนุกด้วยนะครับผม ก็สามารถลงได้ตามอัธยาศัยเลย คือตี้ yae miko เนี่ยน่าเล่นนะ ตอนนี้ผมก็มีแผนจะลองเอาไปเล่นกับตี้ยาเอะอยู่ พูดเยอะแล้วมาเล่นให้ดูเลยดีกว่า ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ผมลองเล่นตี้นี้นะ เป็นไรเดนกับมิโกะใส่ฟ้า2ตัว แล้วก็คาซากับ JEAN นะ เป็นตัวลม2ตัวนะครับ มาดูว่าเราจะ
呪言、
ได้ damage ยังไง
律令、呪言。
はっはっ、雲がく借りな。
นี่เอา JEAN มาแทง
風。
แล้วก็ฮิว
私、律令、直、律令。振動の権限。
せい。
ここより寂滅の時。
นี่ 13,000
呪言、
<laughs>
直、呪言。
風の歌、雲の。
裁きの雷、稲光、すなわち永遠なり。はっ、せっ、たっ、ふっ。
ตี้นี้ cooldown เร็วนะเห็นไหมพอเราเล่น2ลมเนี่ย cooldown มันแบบมันโอเคมากเลยนะ
律令、直。
เนี่ยแล้วก็ฮิวอย่างเงี้ย
風の神。
はっ、それ。
เอ๊ะเมื่อกี้มันติด
有限なる来世。
ไอ้นี่ปะวะ
呪言、直、
เหมือนจะไม่ติดเอาใหม่
律令。
風よ。はっ。
逃げ道はありません。無我の境地。ふっ、やっ、ふっ。
はっ、はっ、ふっ。
呪言、直、
โอเค
律令。
ถึงจะไม่ได้เร็วมากแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะเห็นไหม
直、せ。
เอา JEAN มาเติมในสล็อตสุดท้าย
や。
ก็ทำให้เลือดของทั้งทีมเนี่ยสูงโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวโล่เลยนะในไอตีเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอบิสหรือเป็นดันไหนอะไรนะ JEAN ก็สามารถลงเป็นตัวแบบ
パーディクト。
อย่างที่ให้ดูนี่นะ
諦めた。
ลงเป็นตัวสล็อตสุดท้ายได้หมดเลยนะครับ
強引厳禁。師匠の技を食らいなさ
อย่างเช่นดันนี้นะก็ได้เช่นกันนะ
い。いざ
นี
勝負。はっ。
่
いざ。風よ。
เนี่ยจะเห็นว่ามันฮิวแรงมากนะอย่างเมื่อกี้เกือบตายเลือดเด้งมาแล้ว
私に答えるのだ。
แล้วก็ตอนนี้เลือดเต็มทั้งตี้แล้ว
我が命を聞きたまえ。
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
妖豆、立ち去れ。
震えなさい。
แล้วเนี่ยยกมอนอย่างเงี้ย เด้งขึ้นไป เห็น damage นี่ปะลงมาโดน damage อีก 17,000 นะครับ อันนี้คือที่บอกว่าใช้
諦め。
skill E
熱々でしょ。
โยนมอนได้นะ ประมาณนั้นเลยนะ
救急如律令。
話が通じないなら叩く。
โอเค ก็ประมาณนี้เนี่ย แล้วไอพลังงานเนี่ยมันก็ไม่ได้ คือเราใส่ดาบที่บวก Energy Recharge แล้วไง มันก็ประมาณเนี่ย160ถึง180 ก็เล่นได้แล้วนะ ผมก็ไม่ได้รู้สึกมันช้าไปนะ มันก็ช้านิดนึงนะ เอาจริงมันปั้นได้เยอะกว่านี้นะ Energy Recharge แต่ว่าสำหรับผมก็คือค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลอง combo Jean เบนเน็ตกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
難攻不落。
เดี๋ยวนะต้องเอามอนห่างจากเสา zhongli ก่อนใช่ไหม
みんなは俺が
เบนเน็ตทุบ
剣に誓う。
Jean burst โอ้นี่ไงมันระเบิดไฟตลอดเลย <laughs> โอเคอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็น combo แบบทำละลาย โอ้แต่ถ้าผมว่าถ้าจะเล่นตี้เนี่ย Energy Recharge ของเบนเน็ตกับ Jean นี่คือต้องเยอะมากอะเพราะว่าระหว่างการยูยิงนี่คือแทบไม่ได้พลังงานเลยเลยเนาะ
岩山八九。
ยิ่งถ้ามอนไม่ตาย ก็ดูไม่ได้เล่นง่ายมากนะ แต่ก็เป็นวิธีแปะไฟมอนที่เร็วดีนะ ก็นั่นแหละ คือถ้า ผมว่าถ้าเป็นอันเนี้ยคือ damage ganyu ต้องสูงมากอะเพราะ ganyu แบบ อภิมหาแบก damage เลยที่เหลือเป็นตัวแบบเป็นตัว support ที่แทบจะไม่มี damage ทั้ง3ตัวเลยนะ แถมเอามายืนสนามนานก็ไม่ได้แย่งเวลา ganyu ยิง ประมาณนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ใช้ได้นะครับ อันนี้ผมได้มาจากคอมเมนต์ใน YouTube แหละ <laughs> มีคนคอมเมนต์มาบอกตอนทำไกด์ ganyu อะไรเงี้ย นะครับผม โอเคแล้วนี่ก็คือคลิปแชร์วิธีปั้น Jean นะครับ ก็หวังว่า จะได้ประโยชน์กันไปนะครับ <laughs> มั้งนะ โอเค แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ พูดถึงกลุ่มดาวเล็กน้อยนะครับ คือเอาจริงไอ้พวกแก๊งหลุดเลเนี่ยก็ถ้าเกิดไม่ได้แบบเติมบ้าเป็นบ้าเป็นหลังแล้วหลุดแบบไม่หยุดอ่ะ ก็ไม่ค่อยเห็นนะแบบ Jean C6 อะไรเงี้ย ก็เคยเห็นอยู่แต่แบบครั้งเดียวเองมั้งใช่ไหม กลุ่มดาวของ Jean นะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันดูหวือหวามากนะ จะมีดีๆนิดหน่อยนะ C1 เนี่ยเฉยๆนะ แต่ก็สนุกดีเพราะว่ามันทำให้ไอ้ skill 1 Gale Blade นะ skill 1 Elemental Skill เนี่ยแรงขึ้น 40% นะครับ แต่ว่าต้องกดค้างไว้มากกว่า 1 วินะ คือเอาจริงมันก็เสียเวลานะ แต่สำหรับผมคือสนุกดีเพราะมันดูแรงดีนะครับ ผมเล่นสายเนี่ยที่ปั้น artifact แบบเน้น cri ให้อ่ะก็เพราะไอ้กลุ่มดาวนี่แหละนะ กลุ่มดาว2เนี่ยใช้ได้นะก็คือเวลา Jean เก็บลูกแก้วท่านเนี่ย buff attack speed เพื่อนกับ move speed เพื่อน 15% นะครับทำให้เพื่อนแบบ ตีเร็วขึ้นนะแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะ อันนี้ก็แค่บวกเวลนะ C4 เนี่ยน่าสนใจมากคือศัตรูเนี่ยจะโดนลดค่าต้านลมลง 40% ถ้าเกิดอยู่ในสนาม ulti เรานะ ซึ่งอันนี้น่าสนใจเพราะว่าเป็นแบบ เป็นตัวเดียวน่าจะเป็นตัวเดียวนะที่แบบเขียนว่าลดต้านธาตุลมแบบตรงๆอ่ะคือในเกมนี้เนี่ยมันมีแค่ zhongli ที่แบบลดต้านทุกธาตุกับมีแค่นี้แหละที่ทำให้เซียวแดงขึ้นได้อีกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น Jean C4 เนี่ยนี่เป็นแบบเหมือน sup คู่ใจของเซียวที่เป็นตัว DPS ลม จะว่าตัวเดียวในเกมนี้ก็ได้นะอันนี้คือน่าสนใจมากนะลดเยอะด้วยนะ ส่วน C6 เนี่ยเฉยๆมากเลยอะ C6 คือแบบเวลาอยู่ใน ulti เนี่ยลด damage ที่ได้รับ 35% แค่นี้เอง คือจริงมันก็ฮิวอยู่แล้วมันฮิวเป็นบ้าเป็นหลังอยู่แล้วนะอันนี้คงจะได้มีประโยชน์เวลามันมีคอนเทนต์แบบเหมือนอารมณ์แบบ RPG แบบลงดัน100ชั้นอะไรเงี้ยอันนี้มันก็อาจจะมีประโยชน์มากขึ้นแต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีเท่าไหร่นะครับ ก็แค่นี้นะสำหรับกลุ่มดาว Jean และนี่ก็คือ แชร์วิธีปั้น Jean นะคลิปนี้นะก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะแน่นอนเหมือนเดิมมีอะไรที่ผมขาดตกบกพร่องไปเนี่ยก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมมาได้นะบอกเลยว่าผมได้เรียนรู้จากช่องคอมเมนต์ทุกวันจริงๆนะสำหรับเกมนี้นะสุดยอดนะมีอะไรที่เราไม่รู้ตลอดเลยนะก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายโอ้เรามาระเบิดห้องทำงานฉันทำไม